กับสวัสดีทุกคนด้วยวันนี้ก็อยู่กับพฤหัสเมามีม เมามีมแบบเมาเลยอะ เอาล่ะโอเควันนี้เราก็อยู่กับ วันเสาร์เมามีมกันอีกแล้วนะ ก็ไม่รู้ทุกคนจำได้หรือเปล่าที่ ก็มันเป็นอันนั้นใหม่เนอะเป็น ช่องใหม่ เอ้ยเป็น อันนั้นอะไรวะเขาเรียกอะไรไม่รู้อะน่า challenge ใหม่ มา พฤหัสเมามีมในวันนี้มีอะไรบ้างไปดูกันเลย และนี่คือสภาพห้องนอนผมเมื่อตื่นนอน มันรกขนาดนั้นเลยเหรอวะ คือ ผมเขาพูดตามตรงนะ พูดตามตรงเลย เหมือนลังหนูอะลังหนูแล้วหนูเอามากินนะลากของเอามากินอะพูดตามตรง <laughs> ห้องนอนของอิงว่าเติม โอ้โห แล้วดูทรงเหมือนมีน้ำโค้กเต็มเลยแป๊บซี่น่าจะไม่พอใจชัวร์ ทุกคนเคยเห็นพระพุทธเจ้าปะ ที่จะมี ไอ้พวกพระพุทธรูปอะที่มันจะมีไอ้แหลมๆอยู่ตรงหัว พระพุทธเจ้าเนี่ย แต่นะไม่ใช่พระพุทธเจ้านะอันนี้พระพุทธโคน <laughs> นี่คือ การออกกำลังกายที่ถูกต้องยกดัมเบลไม่ใช่ทุกคนถ้าเราทำแบบนี้มันจะผิดมากเลยนะวิดพื้นก็ไม่ได้นะครับทุกคนนี่สิ่งที่เราจะทำให้แข็งแกร่งคือบริหารข้อมือทุกวันแค่นี้สบายมากสิ่งที่ทำให้ผมรู้ว่าผมแข็งแกร่ง อร่อย รสแต่ละรสผมเคยกินรสหนึ่งรสช็อกโกแลตอะ เชี่ยแบบตักยากมากแบบ มันต้องมีชายชาตรีสัก10 คนรวมพลังกันอะ ทุกคนพวกป้าๆแก่ๆเขาจะชอบหาลูกสะใภ้ให้ผัวให้ลูกตัวเองใช่ไหม ทดสอบลูกสะใภ้ ผมว่าลูกสะใภ้หลังจากนั้นไม่อยู่บ้านนี้อีกเลย ผมขอถามจริงๆนะ อันนี้งานเลี้ยงเปล่าวะ โอ้โหทุกคนลอง ถ้าใครนับได้เถอะ ถ้าใครนับได้นะมาบ้านผมเลย ผมให้20โคตรเยอะเลย และหนึ่งในนั้นมีพวกปลอมตัวมาขวดน้ำทุกคนเห็นไหม ชีวิตประจำวันของทุกคนเป็นไง หนึ่งวันที่เรียบง่าย ตื่นนอนอาบน้ำกินข้าวเล่นเกมแชร์มีมแล้วก็นอน ส่วนผมอะเหรอตอนอาบน้ำตอนผมขี้ผมเอาตูดชี้ฟ้า ทุกคนถ้าทุกคนเห็นคนจมน้ำทุกคนจะทำไง เฮ้ย คนจมน้ำอ้าว เฮ้ยมีคนจมน้ำเราต้องรีบไปช่วย เชียร์เชียร์นาฬิกาฟรีเดี๋ยวช่วยกูก่อน ชิมฟรีค่ะ ให้ลองชิมฟรีค่ะ โอ้ถ้าแบบนี้ก็ไม่กินหรอกครับ โอ้โห ชิมฟรี มีสีเขียวต้องสีเขียวต้องสีแดง โอ้ my god ตาย ปกติทุกคนมีรถเมื่อไหร่ คนชายคนนี้มีรถตั้งแต่อายุ15อายุ15ต้องมีรถบ้าน เอ้ย ต้องมีบ้าน มีรถ ก็ไม่เถียง ก็มันก็มีทั้งล้อก็คือรถ มีทั้งบ้านเป็นสังกะสี ใครจะเถียงอะมันอันเดียวกันปะก็ต้องมีบ้านมีรถ มีบ้านมีรถให้เสียเงินไปทำไม แล้วก็เอาทั้งสองอย่างมาผสมกันเลยสิ แต่ตอนนอนนี่ผมไม่รู้นะว่าสังกะสีจะปลิวหรือเปล่า เผลอๆคุณอาจจะปลิวไปด้วยก็ได้ มันจะมีใครที่มีลูกน่าจะเข้าใจนะครับ และนี่คือตอนโสด โอ้เรียบง่ายแบบเบาะสะอาด มีแค่น้ำของตัวเอง พื้นเรียบ สงบโคตรดีเลย ตอนมีลูกมันจะมีสักอย่าง มีทั้งน้ำขนม หรือถ้าเผลอๆก็อาจจะมีการ์ดของเล่นลูกด้วย ทุกคนเคยเห็นไอ้จินนี่ในตะเกียงปะที่เป็นตัวสีฟ้า ทุกคนรู้ไหมมันนอนยังไงอะ แจกกันให้คนอื่น แล้วก็ให้เขามีผมสักที แล้วก็ไปไหนก็ไม่รู้ เมื่อหมดเวลาแล้วเขาจะทำไง ก็กลับไปในตะเกียง เลย ก็ถึงเวลากลับแล้ว แล้วทุกคนลองคิดเวลานอน หดเป็นตัวกุ้งขนาดนี้ ดีแค่ไหนเขาไม่เป็นตัวกุ้งอะ ทุกคน นี่ ถ้าแฟนคุณมีกิ๊ก ให้มาร้านนี้ แจ้งล่วงหน้าด้วยเด้อ ไม่งั้น เด็กงานเข้าไม่รู้ตัว มากับกิ๊กรบกวนแจ้งพนักงานจะ ได้คอยดูต้นทางให้ และเพื่อจะไม่ถ่ายรูป ติดป้ายลงติ๊กต็อก โอ้บอกเลย ร้านนี้โคตรดีอะทุกคน แหมถ้าคุณรู้สึกว่าแฟนคุณมีกิ๊กก็มาร้านนี้ได้ทุกคน กระเป๋าทุกคนเป็นไง 2-3 วันมันก็จะแห้งใช่ไหมดูนี่ ผ่านไปวันเดียวกระเป๋าแห้งอีกแล้ว อันนี้ไม่เถียง แห้ง แบบ แห้งเหมือนขาดสารอาหารน่ะ เหมือนมีคนถามว่าไม่เล่นเกมมันสักวันมันจะตายไหม กูแห้งเลย แห้งแบบไม่มีน้ำเหลือเลยอ่ะ อันนี้คือตอน ผมอาบน้ำในช่วงเช้า แต่จริงๆมีนี่คือโตขึ้นในฤดูหนาว แต่ผมขอเรียกว่า นี่คือวันจันทร์ตอนผมไปอาบน้ำในเดือนพฤศจิกา กูกลายเป็นน้ำแข็ง และถ้าทุกคนดูดีๆ หนวดเขากลายเป็นเส้นๆเป็นน้ำแข็งเลยอะโอ้ทุกคนลองคิดสภาพมาม่าเราจะเป็นไง หรือไอติมเราจะแข็งเลยไหม มันก็แข็งอยู่แล้วป่าวะ นั่งคนเดียวมันจะเหงาอ่ะ แบบนั่ง แบบมอไซค์ปกติมันจะมีอันนั้นใช่ไหมที่นั่งสองที่ หรือถ้าเป็นฟีโน่อ่ะมันก็ เอ้ยไม่ใช่อันนั้นจักรยานไฟฟ้าที่มีที่นั่งสองที่ แต่ถ้าเป็นพวกมอไซค์อ่ะมันก็จะซ้อนกันใช่ไหมซ้อนได้3คน4คนก็คือผิดกฎหมายใช่ไหมอันนี้สามารถไปได้4คนเลย แบบไม่ผิดกฎหมายด้วย ไม่ผิดกฎหมาย แต่มันผิดกฎโรงพยาบาล โรงพยาบาลไม่รับชัวร์ โอ้แล้วทุกคนดู ทุกคนเห็นสีเหลืองๆที่อยู่ใต้นั้นไหมน่ะใต้โต๊ะ มันกันไว้ ถ้ามันหลุด ไอ้3คนข้างหลังเจ็บแน่นอน ไอ้คนข้างหน้า ผมว่าหลังจากนั้นน่าจะบิดหนีอ่ะ นี่คือสภาพผมกับเพื่อนที่นั่งคนละฝั่งแต่เล่นด้วยกัน และหลังจากนั้นพอครูก็หันมามองพวกเรา ทุกคนเคยให้คำปรึกษาเพื่อนไหม แบบเพื่อนก็บอกว่ามึงยังเอาชีวิตมึงไม่รอดเลย ก็อาจจะเป็นเรื่องจริงนะครับ วิธีบอกผมบอกวิธีแก้ปัญหาในชีวิตให้กับเพื่อน ชีวิตผม มันก็เป็นจริงอะชีวิตผมยังเป็นทอร์นาโดอยู่เลยอะ ช่วงนี้ก็ยังทำการบ้านไม่เสร็จแถมอีกไม่นานกันยาแม่งก็ต้องสอบอีก โอ้ยตายบอกวิธีให้กับคนอื่นแต่ไม่ตัวเองยังมีปัญหาอีกเพียบ เพียบจน ทุกคนคิดสภาพอันนั้นคือลมนิดๆคือการบ้านของผมและรวมกันเป็น ทอร์นาโดอันใหญ่ทุกคนคิดว่าการบ้านผมเยอะแค่ไหนที่ผมค้างไว้ การรีโนเวทบ้านอันน่าทึ่งจากบ้านแบบนี้กลายเป็นแบบนี้ เพราะว่าเขาไม่ได้รีโน เวทบ้านหรอก รีโนเวทบ้านหรอก ผมว่าให้สองคนป่านั่นแหละทุกคนเคยรู้ปะมาทำ แต่กระจกนี่เขาเอามาจากไหน แปลกๆละ ทุกคนเคยได้ยินตำนานนี้ไหม ไอโนเกีย3310นั่งฟังปู่3310โม้เรื่องที่ท่านตกลงมาจากชั้น3แล้วไม่ตาย เชื่อป้าว่าแบตเตอรี่พ่วงเองก็จะหมดก่อนปู่แก จะเล่าเรื่องจบซะอีก ภาพอันน่าทึ่ง ไอเด็กสองคนนั้นมันไม่รู้ซะแล้วว่าโนเกีย 3310 เนี่ย มันแข็งแกร่งยิ่งกว่าเบดล็อกอีกนะ พวกแกนี่ไม่รู้เลย เดี๋ยวไม่นานมันเอาหัวชนพวกมึงแตก แค่ฟิล์มกระจอกกระจอกจะมาสู้อะไรเหล็กอันทนทานนี้ได้ แล้วทุกคนต้องเคยมีอันนี้มั่งแหละการอ่านผิด อ่านดีๆนะมึง จุดพักคอย จุดพักคอย ทุกคนอ่านเป็นอะไรอ๋ออ่านมันแค่เขียนผิดเฉยๆมันไม่ได้ตัวสั้นซะหน่อย มันคือออ่างนะทุกคนอย่าไปคิดสั้น มันออ่างที่มีหัวนิดเดียวนะ มันไม่ใช่วอแหวนอย่างที่เขาคิดนะ มันคือจุดพักคอยเนี่ย ดูรูปสิ เดี๋ยวกูจะโดนดราม่าป่ะวะ นี่คือสภาพว่าถ้ามีลูกแล้วจะรับผิดชอบลูกไหม แฟนที่ดูหนังน้ำเน่ามาเยอะ มึงจะหนีไปใช่ไหม กูรู้หลังจดทะเบียนสมรสแล้ว สมรสแล้วมึงจะไปมีคนอื่นใช่ไหม มีคนอื่นนะ กูเป่าหัวมึงกับกิ๊กมึงแน่นอน ถ้ามึงไปมีกิ๊กอีกนิดนึงนะ ของในมือกู ลูกเล็กๆที่เรียกว่ากระสุนจะเข้าหัวมึง